สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งนะครับอยู่กับผมเหมือนเดิมช่างต้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีคอนเทนต์นะครับก็คือเราจะถ่ายคลิปลูกค้าคนแรกนะครับคือจะตัดทรงอะไรก็ได้นะครับ เราก็จะถ่ายลงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะไปดูช่างวุ้นตัดกันนะครับ ช่างวุ้นก็จะอยู่ที่ร้านทรงไทยสาขาวิทยุการบินนะครับก็จะยืนคู่กับพี่จิ๋ว2คนนะครับ แล้วก็มีผมด้วยอีกคนหนึ่งเป็น3นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูการตัดของช่างวุ้นนะครับ รอดูว่าเขาจะได้ตัดทรงอะไร แต่ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ร้านทรงไทยบาร์เบอร์ by ช่างต้น ร้านตัดผมชายสมุทรปราการ บริการตัดผมชายและแกะลายผม สนใจจองคิวตัดผมโทร 0830438994 อยากหล่อก็โทรมานะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เรามาดูลูกค้าคนแรกกันนะครับ โดยคิววันนี้จะเป็นคิวตัดของช่างวุ้นนะครับ ก็จะเป็นคลิปช่างวุ้นหลังจากเราดูคลิปช่างจิ๋วไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับ ช่างวุ้นหัวแรกของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรองทรงสูงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูช่างวุ้นตัดกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับ ถ้าเป็นรองทรงเนี่ยเราก็จะปัด ก็คือเราจะหวีผมให้เข้ารูปทรงเดิมของลูกค้าก่อน อย่างผมของลูกค้าท่านเนี้ยเขาจะปัดแสกไปด้านข้างนะครับ ก็คือหวีเป๋นั่นแหละ ทีนี้เวลาที่ก่อนที่เราจะตัดก็ต้องหวีเป๋มาให้เข้าทรงก่อน แล้วเราจะทำงานง่ายนะครับ หลังจากที่เราหวีจนเข้าทรงแล้วนะครับ ดูด้วยนะครับว่าผมลูกค้าทรงเดิมของลูกค้าเนี่ยแสกไปทางไหนนะครับ ถ้าเกิดแสกซ้ายก็คือเป๋มาด้านขวา แสกขวาเป๋ไปด้านซ้ายนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นแนวผมเดิมของลูกค้าเป็นเกณฑ์นะครับ หรือว่าเป็นหลักอย่างในคลิปลูกค้าแสกด้านซ้ายแล้วก็ปัดเป๋มาด้านขวานะครับช่างวุ้นก็จะแสกด้านซ้ายแล้วเป๋มาด้านขวา ส่วนตรงมุมหน้าผากด้านขวาเราก็จะแป่งปัดผมไปด้านหน้านะครับ เพื่อเป็นการเซฟแนวผมด้านหน้าของลูกค้าไม่ให้โดนตัดขาดหรือว่าแหว่งออกไปนะครับ แล้วค่อยใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 2 มาไถขึ้นทรงนะครับ หลังจากเราขึ้นทรงกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 2 เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเก็บขอบกันด้วยหวีใหญ่นะครับ โดยการใช้หวีใหญ่เก็บขอบนะครับ เราจะวางหวีให้ตรงนะครับ เสมอกับฐานทรงที่เราไถไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือฐานทรงเบอร์ 2 แล้วตัดส่วนเกิน หรือว่าส่วนที่ล้นแนวฟันหวีออกมา ส่วนนั้นคือเราต้องตัดทิ้งไปนะครับ ก็คือเราจะยกหวีตรงนะครับ ยกขึ้นให้สันหวีเนี่ยเสมอกับบริเวณที่เป็นขอบผมหรือว่ากรอบทรงนะครับ มีผมตรงไหนล้นออกมา เราจะใช้ปัตเตอร์เลียนไถตรงนั้นออกไปนะครับ โดยการใช้หวีเก็บขอบนะครับ เวลาลงน้ำหนักปัตเตอร์เลียนเนี่ยถือว่าสำคัญมากๆนะครับ อย่าลงน้ำหนักมือแรงเกินไปนะครับ จะทำให้หวีเนี่ยยวบหรือว่ายุบลงไปทำให้หลังจากที่เราไถเนี่ยก็จะเกิดเป็นรอยบุ๋มบริเวณตรงช่วงกรอบทรง หลังจากเก็บขอบกันด้วยหวีใหญ่เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 1นะครับ มาไถ เพื่อเชื่อมแนวผมเบอร์ 2 ด้านบนที่เราไถขึ้นทรงไว้นะครับ การไถก็จะไถไล่ตั้งแต่แนวตีนผมด้านล่างนะครับ ไถเผยหน้าปัตเตอร์เลียนขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมด้านบน เวลาเราไถเชื่อมฟันรองนะครับ สังเกตดูในคลิปก็จะเห็นว่าช่างวุ้นเนี่ยก็จะมีการผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ ซึ่งจะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในจุดตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับตำแหน่งที่สูงขึ้นเนี่ยเราไม่ต้องการให้ฟันปัตเตอร์เลียนของเราเนี่ยกินผมเยอะ เราจะยกฟันรองลอยนะครับ ก็คือยกลอยไม่แนบกับศีรษะลูกค้านะครับ เราจะแนบเฉพาะตรงช่วงตีนผมด้านล่าง เพราะฉะนั้นแต่ละจุดของหัวลูกค้านะครับ ก็จะมีหลุมมี ที่เป็นคลื่นนะครับ ไม่เสมอกันไม่เรียบเสมอเหมือนถนนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีจุดที่หนักไถผ่อนหนักผ่อนเบานะครับ เราเป็นคนตัดเราก็จะต้องรู้ด้วยว่าตรงนี้เราอยากให้กินผมเยอะ หรือว่าตรงนี้เป็นหลุมเนี่ยเราจะใช้มุมไหนเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 1.5 ไถนะครับ ไถขึ้นไปเชื่อมกับแนวผมเบอร์ 2 เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะใช้ฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์ 1 นะครับ มาเก็บบริเวณตรงช่วงตีนผมด้านล่างนะครับ ก็จะเก็บไถเบอร์ 1 เนี่ยจะขึ้นไปเชื่อมกับเบอร์ 1.5 ก็คือจะทดต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ 2 1.5 และก็เบอร์ 1 หลังจากไถกันด้วยฟันรองปัตเตอร์เลียนเบอร์1เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบนะครับ มากันบริเวณรอบๆศีรษะนะครับ โดยการกันนะครับ เราจะไม่กันด้านหลังนะครับ การกันตรงช่วงด้านหลังหรือว่าตรงช่วงท้ายทอยเนี่ยอยู่ที่ลูกค้านะครับว่าอยากจะกันหรือไม่กันไหม โดยส่วนมากแล้วเนี่ยถ้ากลุ่มลูกค้านะครับที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าค่อนข้างมีอายุหน่อยเนี่ยก็จะปล่อยชายไปเลย หรือว่าเราจะไล่เป็นเหมือน taper fade ไปนะครับ อันนี้ก็จะดูเหมาะและก็ลูกค้าก็จะชอบนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะชอบ จะไม่กันเหมือนวัยรุ่นนะครับ ด้านหลังเราก็จะปล่อยไปเลยนะครับ ตรงช่วงท้ายทอยแล้วก็ไล่เป็นเงาขึ้นไป หลังจากกันขอบเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยก็จะมาซอยผมด้านบนนะครับ โดยช่างวุ้นก็จะเก็บด้านหน้าก่อนนะครับ ก็คือจะเก็บแนวผมบริเวณด้านหน้าก่อน แล้วค่อยมาซอยไล่ layer ด้านหลังนะครับ โดยหลักการซอยก็จะซอย3แถวเหมือนเดิมนะครับ หลังจากซอยจนได้ขนาดความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็จะเริ่มใช้ไดร์เนี่ยมาเป่าเพื่อเช็คแนวผมนะครับ หรือว่าลองเซตทรงดูนะครับ หวีเช็คทรงดูว่าเป็นยังไงนะครับ แนวผมตรงไหนต้องตัดออกอีกนะครับ หลังจากที่ไดร์จนผมแห้งเข้ารูปแล้วนะครับ ก็จะใช้กรรไกรฟันปลานะครับ โดยช่างวุ้นเนี่ยจะเริ่มเล็มจากบริเวณตรงช่วงกรอบทรงด้านข้างก่อนนะครับสำหรับการซอยกรรไกรฟันปลานะครับ การซอยกรรไกรฟันปลานะครับ ช่างวุ้นในคลิปนี้จะไม่ได้ไล่ด้านบนเลย เพราะอะไรทำไมถึงไม่ไล่ด้านบนนะครับ สังเกตดูในคลิปนะครับ ว่าผมลูกค้าเนี่ยมีลักษณะผมที่บางนะครับ และก็เส้นเล็ก ถ้าเราไปซอยกรรไกรฟันปลาย้ำเข้าไปอีก ก็จะทำให้ผมลูกค้าบางลงไปนะครับ บางลงไปทีนี้ ทำไมเราถึงไม่ใช้กรรไกรฟันปลาซอยด้านบนล่ะ อธิบายอย่างนี้นะครับ ตั้งแต่เราซอยไล่ layer เนี่ย ผมจะมีความไล่ระดับกันอยู่แล้วนะครับ ก็คือแนวผมจะเชื่อมต่อกันอยู่แล้ว เราจะซอยฟันปลาหรือว่าซอย point cutting ทำให้ผมบางลงเนี่ยเฉพาะกลุ่มลูกค้าที่ผมหนานะครับ อยากจะได้ texture หรือว่าแนวผมที่บางลง อันนั้นเราถึงจะซอย แต่ถ้าในกรณีที่ลูกค้าผมบางอยู่แล้วนะครับ เราไม่ซอยก็ได้นะครับ เราเลือกจุดที่เราจะต้องเก็บหรือว่าจะต้องซอย อันนี้คือจะเน้นเป็นบางจุดเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นช่างวุ้นก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับกันขอบตัวเล็กเนี่ยมาตบหรือว่ามาเหลาเก็บงานบริเวณด้านข้างเป็นการเก็บรายละเอียดกันอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องโกนหนวดเนี่ยเดินตามรอยปัตเตอร์เลียนนะครับที่ใช้กันขอบบริเวณด้านล่างไว้ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้นะครับสำหรับการตัดรองทรงสูงนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องช่างต้นปัตเตอร์เลียนซิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ